สวัสดีครับทุกคนนะฮะ และตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าเกมของ เก้าสิบเก้า คืนในป่านะครับ เกมนี้พี่จะมาเอาตัวรอดในถ้ำเด็กคนที่สี่นะครับ ตามที่น้องๆเนี่ยได้คอมเมนต์ขอกันเข้ามานั่นเองนะฮะ เมื่อรับชมคลิปจบแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe หน่อยละกันนะฮะ แล้วก็เกมต่อไปเนี่ยอยากให้พี่เล่นอาชีพอะไรนะครับ แล้วก็ไปเอาตัวรอดจุดไหนของป่านะครับ ก็ลองคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปกันเข้ามาทุกคนนะฮะ หากใครอยากได้คลาสไซบอร์กสุดเจ๋ง และคลาสอื่นๆใน map เก้าสิบเก้า คืนในป่า ต้องที่ ดี ดี Shop มีทั้งการกด game pass อัพเลเวลคลาสฟาร์มเพชร และยังมีไอเทมเจ๋งๆใน map ดังต่างๆอีกเพียบ จัดเต็มครบจบในที่เดียว ก็เกมนี้นะครับ เดี๋ยวพี่เลือกเป็นอาชีพ gambler แล้วกันทุกคนนะฮะ ไม่ได้เล่นนานแล้วสำหรับอาชีพนี้นะครับ แล้วก็ talent เนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนแล้วกันนะครับ เปลี่ยนเลย ขอเป็นเปิดกล่องเร็ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมไอ้นี่มันบล็อก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่เอานะครับ อุ้ย <laughs> เฮ้ย ได้เลยทุกคน โอ้โห สวยเลยพี่ชาย ทีเดียวได้เลยนะครับ เปิดกล่องเร็ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคน เข้าเกมมาแล้วทุกคน ได้เบ็ดตกปลานะครับ เออ อ่ะ ตัดไม้ดีกว่านะครับ ไป ตัดไม้กัน ยาวๆตามสูตรทุกคน ห้าต้น ก่อกองไฟครับ ก่อให้เรียบร้อย กองไฟเป็นเลเวลสามแล้วเราก็ออกฟาร์มกันแบบไม่หยุดยั้ง และนี่คือกล่องแรก โอ้โห ได้มาเป็นพริกว่ะทุกคน บ็อกซีดพริกนะฮะ ร้อนแรงกันเลยทีเดียวเชียว <laughs> ฟาร์มกระเป๋าเต็มแล้วก็กลับมาใส่ฟืนใส่ไฟเรียบร้อยฮะ ตอนนี้กองไฟพี่เลเวลสี่แล้ว โอ้ย อัปเกรดว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไม้หมดนะครับ นี่ฮะ กองไฟพี่เลเวลห้าแล้วทุกคนนะฮะ วันที่สอง เอาขากระต่ายหน่อย เฮ้ย นี่ไง โอเค เมื่อกี้ตัวพี่มันเหยียบ เหยียบขากระต่ายไว้อยู่นะ คิดว่าไม่ได้นะครับ อ่ะ ขอเป็นถุงนะครับ จังหวะนี้ กองไฟเลเวลห้าวันที่สองทุกคน โอเคครับ ฟาร์มต่อครับ มืดแล้วด้วยจังหวะนี้ อ่ะ ขอเปิดกล่องก่อนละกัน เหมือนได้ยินเสียงกวางนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกวางมากวางมา กวางมา <laughs> เฮ้ย เฮ้ย มันทะลุเข้ามาว่ะ วิ่งออกก่อนทุกคน หนีดิครับจังหวะนี้ อุ้ย กระเป๋าก็เต็ม เฮ้ย ถังน้ำมัน ไป หิ้วกลับบ้านไปด้วยทุกคน วิ่งจ้ำเลยครับจังหวะนี้ อ้าว คลังอาหาร เดี๋ยววิ่งชิดติดไว้หน่อย เผื่อมันติดนะครับ เผื่อมันติด ติดปะ เฮ้ย มันติดจริงด้วย <laughs> ไปไปไปวิ่ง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  เป็นไงทุกคน ใช้เหลี่ยมนิดนึงนะฮะในการวิ่งหนี รอดแล้ว เป็นไง รอดแล้ว มากองไฟเราเลเวลหกเพราะว่าวันที่สอง ไม่น่าถึงนะ แต่เกือบถึง ไม่ถึงว่ะทุกคนอืมแต่เกือบถึงนะครับ มาเราก็ออกฟาร์มกันในเขตไบโอมภูเขาไฟนะครับ เก็บเก้าองเก้าอี้เก็บกะลอนน้ำมันทุกคนเจออะไรก็เก็บเก็บไปให้หมดนะฮะ ทีเด็ดของบ้านแต่ละหลังเนี่ยมันต้องมีเก้าอี้นะฮะไม่เจอเก้าอี้เราก็ต้องเจอกะลอนน้ำมันอยู่แล้ว นี่ฮะพี่ไล่ฟาร์มตามบ้านเลยทุกคนเห็นปะกะลอนน้ำมันนะฮะ มีอีกปะเฮ้ยหลังนั้นไงหลังนั้นไง เดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บหลังนั้นต่อทุกคน นี่ครับนี่เป็นไงเก้าอี้ มีอะไรบ้างในตู้มีเหล็กนะครับโอเคประมาณนี้ เปิดกล่องกันต่ออุ้ยถังน้ำมันถังใหญ่ เรียบร้อยกองไฟเราเลเวลหกแน่นอนทุกคนนี่ครับกองไฟเราเลเวลหกแล้วฮะวันที่สามตอนเช้า มาครับเดี๋ยวเรามาเข้าเขาวงกตกันหน่อย ล่าเคียวหน่อยอยากได้เคียวอ่ะ โอเค easy bro โยนบาสต่อเลยท่านผู้ชม เฮ้ยลงเออลงแล้วหนึ่งลูกนะครับเฮ้ยลงดิเพื่อนโอเคลูกที่สอง เฮ้ยลงดิเฮ้ย ลูกที่สามโอเค ไปโยนห่วงให้ลงขวดนะฮะ <laughs> เล็งไว้ที่ตูดขวดเล็งดีๆเออ สวยไปทุกคนเข้าเขาวงกตนะฮะ ฮาโลวีนหมดแล้วเปิดกล่องก็ไม่ได้ candy แล้วนะตอนนี้นะ ไป แต่รู้สึกว่ามันจะได้อะไรวะ potion ปะพวก potion กับพวกขนมปังเพิ่มความเร็วใช่ไหม ไปครับเราอ่านี่ไงกล่องเปิดเลยทุกคน นี่ไงทุกคนขนมปังนะครับกินแล้วเพิ่มความหิวแล้วก็เพิ่มความเร็วในการวิ่งด้วยอุ้ยชิ้นที่สอง ไปเปิดกล่อง หาเคียวทุกคน เดี๋ยวนะกวางว่าแล้วโอ้โหได้ยินเสียงกวาง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วอยู่ในเขาวงกตตอนมืดด้วยมันจะมีที่หลบไปเนี่ย นี่ไงเอาให้มันติดป้ายได้ไหมวิ่งชิดกำแพงเข้า ได้ปะวะเฮ้ย มันติดกำแพงจริงว่ะทุกคนมันติดป้ายมันติดป้ายเห็นป้ายเห็นปะเฮ้ยโบโบโบไม่เกี่ยว โบไปโบ นี่ไงโบเฮ้ยเฮ้ยโหโบทำเสียงงานหมดเลยโบ นี่ฮะจุกหลบตรงนี้ก่อนมันติดป้ายมันติดป้ายทุกคน หลบตรงนี้หลบตรงนี้ คิดว่าโดนไหม มันไม่น่าหลุดออกมาได้นะมันติดป้ายทุกคน เออ อยู่ตรงนี้ก่อนนั่นไงนั่นไงมันกระโดดเฮ้ย <laughs> รอดเฉย มันตบเราไม่โดนนะครับเราแอบอยู่หลังโคมไฟทุกคนเห็นปะ เดี๋ยวรอเช้ารอเช้ารอเช้าเราค่อยเดินไปเปิดกล่องอ่ะนั่นไงเช้าละ ไป ไปเปิดกล่องครับจังหวะนี้ รอดแบบงงๆ เป็นไรวะนะ มีดบินเหรอ อืม มีดบินทุกคนนะฮะ อ่ะ เก็บไป จริงๆ อยากได้เคียวมากกว่านะครับ วิ่งไปวิ่งมาก็เจอถ้ำเด็กคนที่หนึ่ง เดี๋ยวขออนุญาตช่วยเด็กเลยแล้วกันทุกคน เนี่ยเอามีดบินปลาเลย มันดูดเลือดด้วยนะครับจังหวะนี้ นี่ฮะ ปลาหนึ่งชิงสองทุกคน ปลาหนึ่งโดนสองก็ถือว่าดีนะฮะ ปลาไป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  ไม่ต้องเอาตัวเข้าปะทะทุกคนดูดเลือดด้วยเป็นไง โอ้โห อย่างแจ่ม มาฮะ ช่วยเด็กกัน กล่องนี้เป็นอะไร โอเค bandage นะฮะ ก็ยังดี ถือว่าดีเลยนะครับ เอาน้องเข้ามาอยู่หลังป้ายก่อนแล้วกัน เกมนี้เราจะสร้างแค่เตียงเหมือนเดิมทุกคน เพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเกมมันจบเร็วไปนะครับ พอเกมมันจบเร็วไป พี่รู้สึกว่าพี่ยังเล่นไม่สนุกสนานเลย ยังเล่นไม่หนำใจเลยนะฮะ <laughs> โอเค เฮ้ย เก็บมา ล็อกเกอร์มีอะไรบ้าง โอ้โห มีแค่ลูกกระสุนกับเค้กแค่นั้นเองเหรอ โอ้ ให้น้อยมากเลยนะครับ สำหรับกล่องปฐมพยาบาลในคลินิกอันนี้นะ โอ้ กระโดดลงมาจากตึกฮะจังหวะนี้ กล่อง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  เดี๋ยวเปิดกล่องก่อนทุกคน ฝนก็ตกนะฮะ โอ้โห โอ้โห เจมเขียว ไป ขึ้นไปบนตู้น้ำดิ มีอะไรบ้าง อยากได้ขวานนะ อยากตัดไม้แล้วอ่ะ จังหวะเนี้ย คลิปเมื่อวานนะครับ พี่ถามไปใช่ไหมว่า มีใครบ้างนะครับ ที่ชอบตัดไม้นะครับ <laughs> คอมเมนต์ตอบกลับมากันเต็มเลยนะครับ หนูก็ชอบตัดไม้ ผมก็ชอบตัดไม้ อุ้ย เฮ้ย มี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  เหลือจะเชื่อนะฮะ น้องๆชอบตัดไม้กันเยอะมากนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห อย่าทำอย่างนั้น อย่าทำอย่างนั้น เองอย่าวิ่งบนหลังเพื่อนเองดิ พอมันวิ่งบนหลังเพื่อนมันนะฮะ มันวิ่งเร็วขึ้นทุกคน โอ้โห แบบเดี๋ยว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  เฮ้ย เกาะเหล็ก เกาะเหล็ก อุ๊ย กล่องทอง หมีก็ตามว่ะทุกคน ใช้เหลี่ยมเปิดได้ปะวะเนี่ย ลองใช้เหลี่ยมเปิดกล่องได้ไหมน้องๆคิดว่าไง โอ้ อ๋อ เดี๋ยว <laughs> หมีตูดติด หัวติดทุกคน หัวมันติดอยู่ข้างใน แต่เราเข้าใกล้มันมากไม่ได้นะฮะ ใช้เหลี่ยมเปิดกล่องได้ไหม พี่ว่าไม่ได้วะ ต้องหนีวะ ต้องยอมสละกล่องทองใบนี้ไปนะครับ เปิดไม่ได้ หมีมันเข้าไปติด โอเคฮะ ฟาร์มไปฟาร์มมาก็มืดทุกคน เราก็ถือ Morning Star มาเคลียร์ถ้ำเด็กคนที่สองเลย ไปไปช่วยเด็กกันทุกคน น้องเขารอเราอยู่ มากับฐานกับพี่นะน้องนะน้องนะ อ่าฮะ กับดัก เราไม่ได้อยู่ฐานไง เด็กคนที่สองถึงฐานแล้วเพื่อน เก็บเนื้อมากินด้วยนะครับ จังหวะนี้ อ่าฮะ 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 เก็บมาให้หมด เก็บมาให้หมด เคลียร์ stronghold กันหน่อยไหมล่ะเราอะนี่ครับ stronghold level หนึ่งนะฮะ กับ Morning Star ของเขา Easy บอกเลยนะฮะ Morning Star มันเป็นอาวุธที่แรงนะ แต่ข้อเสียของเขาคืออะไรรู้ไหม เขาทุบไปครั้งหนึ่งอ่ะเขาจะมี delay ประมาณสองวิหนึ่งวินะครับ กว่าจะทุบได้อีกทีหนึ่ง อ่ะ เสร็จแล้วฮะสำหรับ Stronghold level หนึ่งไวมากเป็นไงคนดู เปิดกล่องออกมานะครับ ขอเป็นเลื่อยได้ไหม อยากได้เลื่อย โอ้โห shotgun ว่ะ โอเคดีเลย เดี๋ยวเอาไปจัดการหมีนะครับถ้ำเด็กคนที่สี่ ออกฟาร์มต่อแบบไม่หยุดยั้งครับ วันที่เจ็ดไปแล้วจังหวะนี้ โอเค เฮ้ย กล่องแดงว่ะทุกคน <laughs> เอาเลื่อยมา เลื่อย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  อะไรวะนะ เฮ้ย คูไนเหรอ โอ้โห คูไนว่ะทุกคน ไป คูไนก็เอาวะจังหวะนี้ โอ้โห ไปครับ เปิดกันต่อ ถุงยักษ์มีแล้ว อะไร เอ้ย เฮ้ย โบ โบ โอ้โห โบ โบชอบมาขัดจังหวะการเปิดกล่องอ่ะโบ เป็นอะไรคิดว่า อ่า เอาหอกับดัก ไปครับ ฟาร์มกันต่อครับ เฮ้ย ทำเด็ก คนที่เท่าไหร่วะนะ คนที่สาม โอเค ช่วยเลยทุกคน ช่วยเลย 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 นี่ฮะ ช่วยเด็กเลย ช่วยเด็กเลย เอามีดบินมาครับ ปาไปเลยทุกคน ปัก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  เฮ้ย เสียง เสียงปลามันไม่ตรงอ่ะ เออ เสียงปลาไม่ตรงปกอ่ะ นี่ฮะ แป๊บเดียวเอง เป็นไงทุกคน ไป ช่วยเด็กกันฮะ เฮ้ย เจอกล่องแดงบ่อยมาก กล่องแดงกล่องที่สองป่ะ อ่าฮะอุ้ยเกาะแดงสวยเลย ไป มากับพี่น้อง ทำเองโชคดีนะฮะ ให้เกาะแดงไปด้วย เก็บนงเก็บเนื้อไปด้วยนะฮะจังหวะนี้ ไป เก็บไปกิน เก็บไปกิน นี่ครับ ห้องน้ำ โอเค เป็น med kit นะฮะ เก็บเก็บไปก่อน ของดีต้องใช้เฮ้ย med kit อีกแล้ว ไป ลัทธิบุกฐานว่ะ สับโดด สับโดด จิม จิม เป็นไง Morning Star ครับ โคตรแรงทุกคน แต่ว่ามันมี delay ในการตีนะ ลัทธิเหลือตัวเดียว เดี๋ยวพี่เอาเด็กมาวางไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเผลอเอาเด็กเข้าฐานนะยุ่งเลยจังหวะนี้ อ่าฮะ นั่นไง เด็กคนที่สามทุกคน ไป ตอนนี้เหลือเด็กคนที่สี่นะฮะ เด็กคนที่สี่ก็ ไม่ต้องช่วยนะ เดี๋ยวเราวิ่งหาถ้ำเด็กคนที่สี่กัน มาทุกคนตอนนี้กองไฟเราเลเวลหกฮะ ย่างนงย่างเนื้อ เตรียมพร้อมทุกคน พร้อมออกเดินทางกันแบบยาวๆ นี่ครับ เด็กสามคน และตอนนี้ดูดิ ขวานพี่ยังเป็นขวานด้ามเหลืองอยู่เลยอะ คือไล่เปิดกล่องเนี่ย ดูดิทุกคน เกือบจะหมดแมปอยู่แล้วนะครับ หาขวานแดงไม่เจอ <laughs> เออ เปิดกล่องกันต่อทุกผู้ชม โอ้โห ประวัติ เฮ้ย นี่ไงถ้ำเด็กคนที่สี่ ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยอีกแล้วเหรอ เคยมีอยู่เกมหนึ่งนะฮะ พี่เปิดกล่องทั้งแมป ไม่ได้ขวานแดงเลยนะฮะ เกมนี้จะเอาอีกแล้วเหรอ อ่า เดี๋ยวขอเคลียร์หมีก่อนละกันนะฮะทุกคนนะ นี่ฮะ speed คูณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เคลียร์ไวมากบอกเลยครับ เรามีอะไรนะ คูณในเยอะนะฮะ อาวุธบินเยอะ ปาทิ้งปาขว้างนะฮะ ปาแบบไม่สนใจโลก นี่ฮะ มา และนี่คือถ้ำเด็กคนที่สี่นะฮะ โอ้โห เด็กน้อยนั่งร้องไห้อยู่ในห้อง <laughs> พี่ไม่อยู่เป็นเพื่อนแล้วน้องนะน้องนะน้องนะ อ่ะ อุ้ยเกาะแดงซ้ำอ่ะทุกคน โอเค ก็ตกแต่งก่อนแล้วกันทุกคน เอาแบนเนตวางไว้ในชั้นก่อนนะครับ เผื่อฉุกเฉินเราจะได้เข้ามาใช้หยิบใช้ได้ โอเค ประมาณนี้ ไอ้น้องเองนั่งอยู่บนพื้นเองไม่เมื่อยก้นเหรอ เองมานั่งบนเตียงดีกว่ามา เดี๋ยวพี่ขอจัดห้องก่อน มา ไป ออกข้างนอกกันทุกคน ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะฮะ เฮ้ย ออกยากเหมือนกันนะ อืม พี่ใช้เวลาออกนานอยู่เหมือนกันนะฮะ ไปครับ เราไปเตรียมของเพื่อที่จะอาศัยอยู่ในถ้ำดีกว่าทุกคน ตอนนี้พี่ก็ได้ออกมาแบบว่าเปิดกล่องแบบรัวๆเพื่อที่จะหาขวานแดงนะฮะ เอาไปตัดไม้ ไอหมีหัวติด ไอหมีหัวติด เอาช็อตกันไปกิน นี่ฮะ กล่องทองใบนี้จำได้ไหมที่เราเปิดไม่ได้ <laughs> โอ้ เป็นไรเฟิล เป็นอะไรอีก โอ้โห เป็นเกาะเหล็ก เฮ้ย โอ้โห ไรเฟิล หิวแล้วด้วยตอนนี้ ไปกลับฐานก่อนทุกคน โอ้โห เปิดกล่องกันแบบรัวๆนะครับ ขวานแดงไม่ออกอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้โห ดูดิ ทุกคน เป็นท่อนะครับ ขวานแดงไปไหนหมด เดี๋ยวเดี๋ยว วิ่งไปวิ่งมาก็มืดทุกคน คืนนี้เป็นคืนที่สิบสี่นะฮะ เราต้องมาอาศัยอยู่กับเด็กน้อยนะฮะจังหวะนี้ เดี๋ยวต้องแดนเข้าไปก่อนทุกคนเพื่อความปลอดภัย เดี๋ยวกวางมันไล่เรียบร้อยเลย โอเค รอบนี้พี่เอาเพื่อนๆเองมานั่งด้วยนะครับ นี่ นั่งรอกันบนเตียงอ่ะพวกเองอ่ะไม่ต้องไปไหนนะครับ อยู่กับพี่ เดี๋ยวพี่มาอยู่เป็นเพื่อน นี่ครับ เด็กสี่คนนั่งอยู่บนเตียง นั่งร้องไห้กันแบบระงอมนะฮะ แม่เด็กไม่รู้ไปไหนนะครับ ปล่อยเด็กหลงป่าอยู่จังหวะนี้ มา ห้องก็เป็นห้องเล็กๆทุกคนไม่รู้จะแต่งยังไงวะ <laughs> ในเมื่อเราเปิดกล่องหาขวานแดงไม่ได้ใช่ไหม เราก็ต้องมาเคลียร์ stronghold level สองครับเผื่อมันจะให้เลื่อยเราทุกคน ไปเปิดกล่องกันครับหวังว่าจะได้เลื่อยนะ ขอเป็นเลื่อยได้ไหมพี่ชาย โอ้โห shotgun รู้สึกท้อนะครับเพราะว่าเราต้องใช้ เลื่อยหรือว่าใช้ขวานแดงในการตัดไม้ห้ากิ่งไม้ไงไปทำ อะไรนะแผงกั้นใช่ไหมรอบถ้ำอย่างเงี้ยเออเอากิ่งไม้ไปปลูก อ่ะพี่สร้างเตียงเสร็จแล้วทุกคนในเมื่อเราหาขวานแดงไม่ได้ใช่ไหม เราก็ต้องเอาหนังสัตว์พวกเนี้ยมาแลกเว้ยคนดู นี่ครับเอาหนังหมีไปแลก แลกเป็นขวานทุกคนนี่ครับแค่นี้นะฮะมันก็ได้เป็นขวานแดงละ ตอนนี้คือแบบจนปัญญาแล้วนะ เออเปิดกล่องเกือบทุกใบในแมปแล้วนะฮะหาขวานแดงไม่เจอ โอ้โหเป็นท่อบอกเลย นี่ฮะตัดไม้ไปตัดไม้มานะฮะพี่ก็รวบรวมไม้ได้ถึงสองร้อยท่อนแล้วทุกคนสองร้อยชิ้นก็ทำการซื้อแปลงแครอทไปเลยนะครับ ยี่สิบแปลง แล้วก็เอาไปปลูกบนถ้ำเด็กคนที่สี่ทุกคนนี่คืออาหารของเรานะฮะ นี่ฮะวางไปเลยวางไปเลย เอาจริงๆอ่ะนี่ก็เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางถ้าสมมติว่า น้องๆคนไหนเนี่ยอยากจะเอาชีวิตรอดแบบขี้เกียจสร้างฐานเนี่ยเราก็มาหาแอบหาหลบอยู่ในถ้ำเด็กได้นะ อืมเช้าเราก็ ไปกินอาหารข้างบนใช่ไหมพอ ดึกเราก็เข้าไปแอบนะฮะแค่นั้นเลยเนี่ย ดึกแล้วพี่ก็เข้ามาแอบนะฮะ เป็นไงห้องนี้บอกเลยว่าปลอดภัยหายห่วงนะครับ มันเป็นห้องที่ปิดประตูอยู่ ไอโบก็ไม่สามารถเข้ามาได้นะฮะมันไม่สามารถสปอนมาได้ เล่นไปเล่นมาก็ เล่นมาครึ่งเกมแล้วนะ นี่ครับน้องๆเขาก็ยังไม่เลิกร้องไห้สักทีนะฮะไอเด็กพวกนี้ <laughs> อ่ะ เช้าแล้วเราก็ออกมาฮะ หวังว่าข้างบนจะโตแล้วนะเอ้ยยังไม่โตว่ะทุกคน ยังไม่โตยังไม่โต ก็เพิ่งจะปลูกไปอะนะ อ่ะเราก็ไปตัดกิ่งมงกิ่งโอ้ยเนื้อไม่เกี่ยว ตอนนี้นะฮะตัดกิ่งมงกิ่งไม้ยาวๆเลยทุกคนตัดต้นไม้ฮะ นี่ ตัดต้นไม้จนมืดนะฮะมืดก็เข้าไปแอบเช้าก็ออกมาต่อนะฮะตัดต่อ เป็นไง นี่ฮะแปลงแครอทพี่เจริญเติบโตแล้วทุกคนหิวก็ออกมากินนะฮะ easy นี่ทุกคนตอนนี้พี่ก็ได้ทำการตัดต้นไม้นะครับคัดกิ่งไม้มาปลูกรอบถ้ำแล้วเนี่ยฮะตัดไปเรื่อยๆนะครับเก็บกิ่งไม้ไปปลูกรอบถ้ำเห็นไหมแป๊บๆก็ได้มายี่สิบห้ากิ่ง ไม่ว่าแป๊บๆนี่มันเป็นขวานแดงก็ใช้เวลาพอสมควรนะแล้วมันจะมืดว่ะทุกคน เดี๋ยวนะ ขอกินก่อน น่าจะทันอยู่นะครับเอากิ่งไม้ไปเรียงก่อนได้ไหมน่าจะทันนะน่าจะเสร็จก่อนมืด เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ละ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 กวางกวางตาแดง เฮ้ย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 มันโอ้มันตามเข้ามาเฮ้ยมันตามเข้ามาทุกคนเดี๋ยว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 เกือบตายเกือบตายเดี๋ยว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 ใจเย็นพี่ชายใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โห นี่แหละทุกคน ความประมาทนะฮะเป็นหนทางแก่ความตุย โอ้โหน่าจะเข้าบ้านไปก่อนนะเมื่อกี้ ไม่น่าชะล่าใจเลย นี่ฮะเราต้องอยู่ตรงนี้ยันสว่างนะฮะ กวางมันก็หิวโหยซะเหลือเกินอุ้ยไอโบไอโบไอโบ ไอโบ spawn ว่ะ เดี๋ยวนะเรามีเออเรามี shotgun นี่หว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่น่าจะ spawn นะถ้ามันมาใกล้ๆแล้วเราข้อไอเดี๋ยวมันมาใกล้ๆเราค่อยเอา shotgun สอยเฮ้ยนี่ไง มันเกิดมันเกิดทุกคนไอโบเกิดไอโบเกิด นี่ไงโดนไปดิ ดีที่เรามี shotgun นะฮะเป้งเดียวจอดทุกคน ไม่มี shotgun นี่แย่เลยนะฮะโอเค เช้าสักที ปลอดภัยแล้วทุกคน <laughs> เนี่ยกองไฟเรามันดับไง เวลามีกวางนะครับมันก็เลยกลายเป็นกวางหิวนะ อืมตานี่แดงแป๊ดมันเลย นี่ครับ ปลูกกิ่งไม้ต่อทุกคนวางให้รอบฐานเดี๋ยวปลูกทีเดียว วางจัดครับ วางจัดจังหวะนี้เรามาหาหมาเฝ้าหน้าถ้ำกันดีกว่าทุกคน โอเค นี่ครับ เลี้ยงหมาเอาไปอ่าลักกี้เลี้ยงหมาไปเฝ้าหน้าถ้ำนะครับจับหมาจับหมา นี่ฮะ เพื่อนแท้ฮะเพื่อนแท้ไม่ทิ้งกันนะฮะ ไอ้นั้นลักกี้อันนี้เป็นอะไรวะเนี่ย ชื่ออะไรตัวนี้เฟิร์นเหรอ <laughs> ลักกี้กับเฟิร์นว่ะเออไปไปอยู่บ้านกับพี่น้อง นี่ฮะ เดี๋ยวให้ให้ใครดีวะ ให้เฟิร์นนั่งอยู่หน้าถ้ำแล้วกันเออเฟิร์นนั่งอยู่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวลักกี้ไปนั่งอยู่ฝั่งนู้นนะลักกี้นะ เดี๋ยวเอาลักกี้ไปนั่งอยู่ฝั่งนู้นทุกคนนี่นี่ลักกี้นั่งอยู่ตรงนี้นะฮะอ่ะก็นั่งกันคนละมุม เป็นไงทุกคนเอ้าเฟิร์นตกลงมาว่ะอ่ะแต่ไม่เป็นไรนะฮะก็ นี่ฮะน้องหมาของพี่ทุกคนน้องเฟิร์นนะฮะกับน้องลักกี้เฝ้าหน้าปากถ้ำอยู่จังหวะนี้ นี่ฮะวันนี้ก็วันที่เก้าสิบหกไปแล้วทุกคนพี่ก็ออกฟาร์มถังน้ำมันมานะครับพอดีอยากเป็นเศรษฐีดูไบอะครับเรามีบ่อน้ำมันหน้าบ้านเป็นไงทุกคนโคตรรวย อ่ะ ใครเห็นพี่ปลูกต้นไม้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะทุกคนมันปลูกได้เป็นบางพื้นที่นะฮะไอ้ตรงที่ปลูกไปได้คือเขาไม่ให้ปลูกเว้ย พี่ก็เลยไม่ปลูกนะฮะมันก็เลยแหว่งแหว่งนะ <laughs> คืนนี้คือสุดท้ายแล้วครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปอยู่กับเด็กๆทั้งสี่คนในห้องก็แล้วกันนะ รอเช้าครับก็เป็นอันว่าภารกิจเสร็จสิ้นนะฮะสำหรับเกมนี้ นี่ไงใช้เวลาไปหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนาทีนะฮะเกมนี้ อืม เก้าสิบเก้า คืนในป่าของแท้ตามที่ เอฟ ซี Request เข้ามานะครับ นี่ฮะเช้าแล้วทุกคนเก้าสิบเก้าคืนแล้วครับ เกมต่อไปคลิปต่อไปนะครับอยากให้พี่เนี่ยเล่นอาชีพอะไรนะครับแล้วก็อยากให้พี่เนี่ยไปเอาตัวรอดในเขตไหนนะครับก็ลองคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปมาทุกคนนะฮะรับชมคลิปจบแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นิดนึงนะฮะอ่ะประมาณนี้นะฮะทุกคนสำหรับเกมนี้ นี่ครับ ไล่แครอทของเรานะฮะมีทั้งข้าวโพดมีทั้งฟักทองนะฮะแล้วก็มีน้องลักกี้กับน้องเฟิร์นนะครับเฝ้าหน้าปากถ้ำอยู่เป็นไงทุกคน โคตรเฟี้ยวนะฮะข้างบ้านก็มีบ่อน้ำมันด้วยนะฮะไอหมอนี่มันรวยนี่หว่า <laughs> เป็นไงบ่อน้ำมันส่วนตัวนะฮะจังหวะนี้อ่ะ ประมาณนี้ทุกคนไว้เจอกันเกมหน้าคลิปหน้าครับสำหรับเกมนี้ไปแล้วทุกคนบาย <laughs>